นิมนต์เจ้าค่ะหลวงพี่
ถวายปัจจัยเยอะๆได้บุญนะยิ่งถวายเงินเยอะยิ่งรวยไวนะโยม
เออ
ถ้างั้นของที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยถวายให้อาตมาทั้งหมดเลยก็ได้อาตมาจะไปสวดให้รวยเลย
เดี๋ยวมีพระรูปอื่นมาบิณฑบาตอีกค่ะ
เออเอองั้นโยมก็มารับพรเลยโยมอายุวันโนสุขังพระรัง ใส่บาตรไหมโยม
ฉันไม่ได้เตรียมอะไรไว้ใส่บาตรเลย
บริจาคเงินใส่ซองก็ได้นะโยมอาตมามีซองอยู่
เออ
เนี่ยอาตมากำลังจะทำพระรุ่นมหารวยเลยนะโยมเนี่ยทำหลังจากนี้แล้วโยมจะได้มีเงินมีทองมั่งมีของขายดีนะโยมนะ
อ๋อก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ
ยี่สิบเองเหรอโยมทำน้อยก็รวยช้านะโยม
ฉันยังไม่เปิดร้านเลยค่ะหลวงพี่มีแค่นี้เอง
อ่ะเท่านั้นก็เท่านั้น รวยช้าหน่อยโยมนะ อายุวันโนสุขังพระรัง โอ้ยรายได้ดีเว้ยสบายสบายของพวกนี้ไปปล่อยตลาดดีกว่าเอาเร่เข้ามาครับเร่เข้ามาลดสต็อกถูกๆครับลดทั้งร้านครับหมดแล้วหมดเลยนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านครับผมครับหมดแล้วหมดเลย
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอคะ
ครับผมลดทั้งร้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เอ๊ะคุณหน้ามากเลยเราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่าคะ
ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคยไม่มีครับไม่มี
ทำไมคุณหน้าจัง อุ้ยน้องคะน้องคะ นกมันขี้ใส่หมวกน้องอะค่ะ
โอ้โอ้ไหนไหนครับไหนไหน ก็ไม่มีนี่
อ๋อเหรอคะฉันคงตาฝาดอะค่ะ งั้นฉันไม่เอาแล้วค่ะ
อ๋อจะไปแล้วเหรอครับรถได้เลยครับ
หมวยหมวย นี่ดูนี่
เฮ้ยนี่มันพระที่มาเรียรายเงินกับหมวยนี่
จัดการเลยไหม
ไป
นิมนต์เจ้าค่ะหลวงพี่
โยมของพวกนี้ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะโยมโยมถวายปัจจัยเป็นเงินดีกว่าได้บุญเยอะกว่านะ
อ้าวเหรอคะหลวงพี่
ตอนนี้อาตมากำลังทำพระรุ่นรวยมหารวยอยู่ ยิ่งโยมใส่ซองมากยิ่งได้บุญมากยิ่งรวยมากนะโยมนะ
แต่ฉันไม่ได้เตรียมซองมาเลยนะ
แต่อาตมามี โยมใส่แค่ร้อยเดียวเองเหรอถ้าอยากรวยเร็วให้ใส่เยอะกว่านี้หน่อยนะโยมนะ
อ้าวเหรอคะท่านงั้นเปลี่ยนเป็นแบงค์นี้นะคะ
เอ้ยหยุดนะคะหยุดนะคะ
อย่าไปใส่มันคือพระปลอมมันไม่ใช่พระ
โยมเอาอะไรมาพูดพูดแบบนี้มันบาปนะโยม
เมื่อวานเขาก็มาหลอกขอเงินทำบุญกับฉัน
โยมโยมทำแบบนี้มันไม่ดีนะโยมนะ
จะไม่เอาของเอาแต่เงินอย่างเดียว
โยมอย่ามากล่าวหากันลอยๆแบบนี้นะ
กล่าวหาลอยๆเหรอคะถ้าไม่มีหลักฐานฉันไม่พูดหรอกค่ะอ่านี่คุณดูนะคะ
เฮ้ยโยมแปลคลิปใครมาไม่รู้เนี่ยไม่ใช่ของอาตมาหรอก
ไม่ต้องอธิบายกับฉัน
นอนตำรวจมาแล้ว
นั่นวิ่งซะสบงหลุดจีวรบินเชีย
นี่มันโจรในคราบผ้าเหลืองชัดๆ
แย่มากหากินกับจิตศรัทธาของคน
คุณแม่คะมีพระปลอมแบบนี้ต่อไปเราจะได้ทำบุญใส่บาตรไหมคะ
ให้ใส่สิลูกใครทำดีเขาก็จะได้ผลดีใครทำไม่ดีก็จะได้รับผลกรรมของเขาเอง
นั่นไง กรรมติดจรวดแล้ว
ศาสนาเดี๋ยวนี้เสื่อมหมดแล้ว
ใช่ใช่เพิ่งจะมีข่าวพระบนสันเขื่อน
แต่ไม่ไหวศาสนาเสื่อมลงทุกวัน
ใจเย็นๆหมวย
ศาสนาไม่เคยเสื่อมเลยนะโยม โยมทั้งหลายอย่าเข้าใจผิดนะ ศาสนาไม่ใช่บุคคล คำสอนของพระพุทธองค์ยังคงดีงาม ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ผู้ปฏิบัติธรรมจริงเสมอ พระรัตนตรัยยังคงอยู่ ศาสนาไม่เคยเสื่อม บุคคลที่ไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยต่างหากที่เสื่อม แยกแยะนะโยม ถ้าโยมได้ยินข่าวพระหรือเณรประพฤติไม่ดีบางรูป ไม่เหมาะสมแก่สมณเพศ จงอย่าได้เข้าใจผิดว่าศาสนาเสื่อม เพราะจะเป็นการประสมโรง กล่าวร้ายศาสนาโดยที่ไม่รู้ตัว มีพระและเณรอื่นๆ อีกมากมาย ที่ตั้งใจปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ศาสนายังเจริญ อยู่ในใจของผู้ปฏิบัติดีเสมอ ใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยธรรม ย่อมทำให้โลกใบนี้ สว่างเจิดจ้า ยิ่งกว่าแสงพระอาทิตย์อีกนะโยม ขอให้โยมทุกคน จิตใจสว่างด้วยแสงธรรมนะโยม
สาธุเจ้าค่ะ
เจริญพรนะโยม